การเฟอร์นิเจอร์ในพื้นที่บ้านม้าลำพูนนะครับกว่า ห้าสิบเจ็ด รายเนี่ยมาอบรมเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยและการหนีไฟในภาวะฉุกเฉินครับ ตัวแทนผู้ประกอบการและพนักงานผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ในชุมชนบ้านม้าในพื้นที่จังหวัดลำพูนกว่า ห้าสิบเจ็ด แห่ง สนใจเข้าร่วมฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ซึ่งทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนจัดขึ้นให้พนักงานในสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยง ในแนวคิดฝึกฟรีมีทักษะชนะอุบัติภัยใส่ใจแรงงาน ทางด้านของนางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนกล่าวว่า เป็นการฝึกอบรมหลักสูตรดับเพลิงขั้นต้นและหลักสูตรฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศสองห้าห้าสี่ โดยนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เปิดการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยการสมมุติเหตุเพลิงไหม้จำลองเหตุการณ์และฝึกซ้อมดับเพลิง ซ้อมอพยพหนีไฟเสมือนจริง พื้นที่แห่งนี้มีความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุเพลิงไหม้ ส่วนใหญ่เป็นการกิจการที่ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้ เสี่ยงต่อการเกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงได้นะครับ เป็นการเพิ่มทักษะในการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง และสามารถที่จะระงับเหตุได้ทัน ลดความรุนแรงและความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งจะต้องมีการซักซ้อมทำความเข้าใจกันในลักษณะ